รวมช็อตเด็ดจากเกมเปส อี พี สามสิบสี่ เปิดมาจังหวะแรกโฟเดนแตะหลบมาแล้วซัดเท้าซ้ายเสียบเสาลูกนี้เข้าไปนะครับผมนาทีที่เก้านะ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับบอล assist จากแจ็คกิลลิชนะครับผมจับมาแล้วก็ปุ๊บปั๊บโอ้โห แตะขวาเข้าซ้ายแล้วก็หักข้อยิงเข้าไปเสียบเสาลูกนี้สวยงามครับแตะหลบสวยมากครับ จังหวะต่อมาเลี้ยงมาโอ้โหเธอหลอกอย่างสวยแล้วหักข้อไปลูกนี้โอ้โหบอลหนีมือผู้รักษาประตูครับผม ผู้รักษาประตูเหมือนจะ แหมมีปัญหานิดหน่อยนะ มองบอลไม่ชัดเจนหรืออะไรครับไปหมุนตัวโชว์อะแบบ หักข้อไปแล้วผู้รักษาประตูหาบอลไม่เจอครับเดี๋ยวต่อมายิงไปติดเซฟผมแล้วกระดกบอลออกมาเฟเดริโกบาเบเด้วอลเล่โอ้โหลูกนี้คมกริบครับ แหมบอลมันตั้งงี้ก็น่ากดครับโอ้โหแล้วยิงคมมากครับผม จังหวะต่อมาเป็นแจ็คฮาริสันนะผม กระชากขึ้นมาแล้วโอ้โหแต่หลบเข้าเท้าซ้ายแล้วซัดลูกนี้โอ้โหเสียบเสาครับ เป็นจังหวะหลุดเดี่ยวมานะครับผมแล้วก็ กระชากขึ้นมานะครับผมแล้วก็ได้ยิงลูกนี้นะเท้าซ้ายข้างถนัดนะครับผมโหวอลเล่เอ้ยไม่วอลเล่ขออภัยครับยิงลูกนี้โอ้โหเสียบเสาครับ จังหวะต่อมาขึ้นโกปกติเอาเตะว่าวครับแล้วก็เป็น own goal ฮะโอ้โห ขึ้นโกธรรมดาครับลูกนี้แต่ว่าเตะว่าวเฉยเลยครับมาตินกาเซเลสนะฮะเป็น own goal ไปจังหวะต่อมาเดโก้เปิดเข้ามาเอ้า เอ้า โดน นักเตะฝั่งตรงข้ามผมเข้าประตูไปเป็นประตูเตงแต่เป็นเครดิตของเดโก้เท่ากับเดโก้เตะมุมเข้าครับผมลูกนี้โหสวยจัดครับ จังหวะต่อมาเปิดออกมาแล้วยิงจังหวะเดียวโอ้โห เบนชิโวแปรลูกนี้บอลจะเสียบสามเหลี่ยมมาพุ่งไปเซฟทันนะโอ้โหปฏิกิริยาเร็วมากครับ จังหวะต่อมาปาดเข้าในมาแล้วซัดโอ้โหเซฟซ้ำอีกทีก็ยังเซฟแบบโอ้โห เซฟจังหวะสองนี่สุดยอดครับตามไปเซฟทันได้ยังไงครับ จังหวะต่อมาโอ้โหหมุนอย่างสวยริยัตมาเลสแล้วปั่นเอ้าฉลับแล้วโอ้โหเข้าประตูครับโกเสียจังหวะครับอย่างนี้ฉลับ แล้วไปติดบล็อกกันติดบล็อกของกองหลังฝั่งตรงข้ามผมแล้วประตูก็ทิ้งตัวไปแล้วครับ ก็ผิดเหลี่ยมนะผมโอ้โห มันประตูก็เสียจังหวะครับจังหวะต่อมาเป็นช็อตทาเก้นนะผมยกข้ามฟากไปจับแล้ววอลเล่โอ้โหปัด ปัดได้ไงครับลูกนี้วอลเล่เน้นนะโอ้โหปัดประตูนี่ถ้าผิดเพี้ยนนะผมรับยากมากครับจังหวะแบบเมื่อกี้จังหวะต่อมาเข้าในไปฮาแลนด์ซัดเซฟโอ้โห แม่ยังทำให้บอลออกหลังไม่ได้นะผม จังหวะต่อมาช็อตเซฟอีกแล้วเปิดเข้าในมาเอาโขกบอลตั้งพลิกตัวแล้วซัดโอ้โหเซฟได้ไงครับ ปฏิกิริยาลูกนี้โหกับตัวยิงแล้วเซฟทันครับต่อมาเคลียร์ออกไปครับผม หวดมาเอ้า เบโดซิวาฟตรงนี้ หวดเข้าในมาผมแต่ว่า บอลจะไปฝั่งซ้ายนะผมของคนยิงนะแต่ว่าไปฉลับนะแล้วก็เปลี่ยนทางครับทำให้ประตูก็หลงทิศครับผมเป็นช็อตฮานะจังหวะต่อมายิงไปติดบล็อกแล้วซัดเท้าซ้ายโอ้โหลูกนี้ครับ เสียบเสาเข้าไปครับผมราฟาเอลเกเรโรนะผม เป็นแบ็กซ้ายนะผมยิงครับจังหวะนี้ จับผมแล้วก็ใช้เท้าซ้ายกดนะครับลูกนี้เสียบเสาครับโอ้โหเต็มข้อครับ จังหวะต่อมายังไงครับยังไงคืนมาที่ลูเบเนเวสซัดเลยลูกนี้เสียบเสาเข้าประตูไปครับ ยิงลูกนี้โอ้โหถือว่าคมมากผมแอสซิสต์จากชาบี้ไซมอนนะ จังหวะต่อมาจับพลิกหนีแล้วยิงลูกนี้เมาโลอิคาดี้ครับผมโอ้โห โจตมะหวดจังหวะเดียวอีเล็กเซนหายเลยครับจังหวะนี้ บอลมาจากไหนไม่รู้ก็เข้าไปเร็วจังหวะต่อมาปั่นฟรีคลิกเอ้า ประตูปัดออกมาได้แต่เข้าไปแล้วครับโมฮัมเหม็ดซาร่าลูกนี้ ปั่นระยะก็ไกลไกลมากครับผมแล้วโกก็ปัดได้แต่บอลมาข้ามเส้นไปเต็มใบแล้วนะผมจังหวะต่อมาจับแล้วอีเซ่ปั่นเท้าขวาโอ้โห อีเซ่หรือเอเซ่นะผมน่าจะเอเซ่นะเป็นนักเตะจากคริสตัลพาเลซนะผม ก็มีพลังแฝงนะก็ ค่าพลังเป็นร่าง standard แต่ค่าพลังค่อนข้างที่จะดีนะผมโหแล้วปั่นคมมากครับลูกนี้ จังหวะต่อมาชาบี้ไซมอนนะผม กดไกลไกลโอ้อ้าว เข้าเลยครับผมเฮ้ย ลูกนี้ยิงโหดจริงครับผมโอ้โหเสียบใต้คานครับ จังหวะต่อมาเป็นเปดี้ครับผมซัดพุ่งพุ่งออกบนชนเสาแล้วไม่ได้โดนประตูเข้าประตูตัวเองไปครับผมแต่คนยิงขึ้นเป็นเปดี้ยิงนะครับผม ดูครับซัดลูกนี้ครับผมบอลชนเสาแล้วโดนผู้รักษาประตูเข้าประตูตัวเองไปนะผม จังหวะต่อมาเป็นโอตาวิโอครับผม เลี้ยงหนีมาโอ้โหโอ้โหเร็วจัดแหวกมาหมดแล้วกดเองครับโอ้โหไม่เหลือครับลูกนี้ เลี้ยงหนี speed มาเร็วมากนะครับผมนี่ผมดูแทบไม่ทันเลยนะ speed หนีมาสองสามสี่ตัวผมแล้วก็ยิงลูกนี้โอ้โห สวยงามครับจังหวะต่อมาเป็นชาวทาเก้นนะผมเลี้ยงขึ้นมาเลี้ยงขึ้นมาปาดเข้าในแล้วโอ้โห ลูกนี้แปรเน้นๆแล้วครับผมประตูมาเซฟทันครับอีคาร์ดี้เน้นๆแล้ว ทิมเบอร์กดเท้าซ้ายเลียดเลียดบอลเสียบเสาครับดูแทบไม่ทันครับจังหวะนี้ครับผม จากจังหวะเตะมุมเข้ามาผมแล้วกดลูกนี้โอ้โหหนีมือผู้รักษาประตูค่อนข้างห่างนะ เดี๋ยวต่อมากลับตัวไปแล้วเอ้าชนกันจับแล้วเอ้า แย่งกันแล้วบอลกระฉุกเอ้าเอ้า บอลมันถูกขิกอยู่หน้าประตูผมนั่น กอนซาโลรามอสดิดเข้าไปได้นะผมก็งงกันฟรีคิกอ่านิ่มๆครับลูกนี้โอ้โห ประตูขาตายครับ ไม่ต้องพุ่งครับ จังหวะต่อมาโอ้โหแต่หลบแล้ว ดึงเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงแล้วเลี้ยงเข้าประตูครับผมเป็นฮักนะผมจังหวะนี้ นักเตะชาวบราซิลครับผมดูจังหวะดึงนะครับดึงปั๊บโอ้โหดึงคืนแล้วประตูหายแล้วผม แล้วโอ้โหเลี้ยงเข้าประตูเลยผมจังหวะนี้ฮะ จังหวะต่อมาบอลมาแล้วหวดไปตรงนี้เอ้าติดฮักแล้วบอลเด้งโอ้โหเข้าประตูตัวเองมาเลยครับ บอล เตะเตะสวนไปจังหวะนี้ผมไปโดนฮักตัวใหญ่จัดนะผมแล้วบอลกิ้งกิ้งกิ้งเสียบเสาเข้าประตูอะบอลเสีย แม่เสียบเสาเข้าไปนิดเดียวครับจังหวะต่อมาโอ้โหแต่หลบเมโดแล้วซัดโอ้โหสามเหลี่ยมครับลูกนี้ แต่หลบสวยมากผมแล้วกดโอ้โหลูกนี้สามเหลี่ยมเลยจังหวะต่อมาหมุนหนึ่งทีแล้วลิซานโดมาร์ติเนสเท้าขวาโอ้โหสามเหลี่ยมอีกแล้วครับลูกนี้ แอสซิสต์จากมาโก้ร้อยนะผมลูกนี้แหมมีหมุนก่อนหนึ่งทีแล้วยิงเท้าขวาไม่ใช่เท้าข้างถนัดของตนเองนะผมแต่ ยิงเข้าได้ครับผมจังหวะต่อมากริชาก้าปั่นแล้วประตูปัดไม่ออกครับ บอลมัน โค้งครับปัดยากครับผมแล้วก็โอ้โหหลักไม่ดีครับปัดเข้าประตูตัวเองไป จังหวะต่อมาเข้าไปข้างในแล้วโอ้โหเลยเอาหมุนแล้วยิงฉลับโกเสียจังหวะอีกแล้วผมก็เป็นช็อต สวยๆนะจังหวะนี้โอ้โหฉลับประตูไม่ทันนะบอลห่างตัวกว่าเดิมปั่นฟรีคิกนิ่มๆครับลูกนี้ เควินเดอบรอยครับโอ้โหปั่นข้ามกำแพงตรงนี้สวยงามครับผม ดูครับโค้งหูผ่านช่องนิดเดียวครับแล้วเสียบเสาเลยครับผม เดี๋ยวต่อมายิงไปปุ๊บชนเสาครับจับได้แล้วโอ้โหตามมาบล็อกกันทันนะผมเดี๋ยวต่อมาเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนโอ้โหฟรีคิกครับ ลูกนี้สวยงามมากครับผมดูว่าโอ้โหประตูปัดไม่ออกอะตัวต่อมาเตะออกไปแล้วฟลองเมนดี้โอ้โหประตูนี่ทำอะไรครับเนี่ย ใช้สายตาเซฟล้วนๆครับลูกนี้ ยิงเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงเสียบใต้คานประตูได้แค่มองฮะ จังหวะต่อมาแตะหลบมาเควินเดอบรอยซัดพุ่งพุ่งโอ้โหเสียบใต้คานนะลูกนี้ นาทีที่ยี่สิบสองแล้วผมแอสซิสต์จากเปดี้นะ แตะหลบมาผมแล้วก็กดด้วยเท้าขวาลูกนี้แล้วก็หูยเสียบใต้คานคมมากครับ เดี๋ยวต่อมาปกคลิปดีดใส่ก้อยเข้าไปเอ็มบัปเป้วอลเล่โอ้โหลูกนี้ครับ ยิงสุดยอดนะบอลเล่โอ้โหเฮ้ยเสียบใต้คานของจริงครับไม่จับต่อมาบอลมาจากลูกเขี่ยแล้วประตูครับ ประตูปล่อยข้ามหัวตรงนี้เป็นแอนดี้โคครับผมโอ้โหเตะมาแล้วบอลข้ามหัวโกไปเฉยเลยครับผมก็เพื่อนส่งมาให้เนาะ จังหวะต่อมาเป็นชาบี้ไซมอนนะผมจับได้คืนกลับมาแล้วซัดลูกนี้ ติดเลี่ยครับแอสซิสต์จากนิโก้วิลเลียมเนาะเบิ้ลคืนไปครับผมเนี่ยครับ แล้วก็กดพุ่งพุ่งครับลูกนี้บอลก็เสียบเสาเข้าประตูไปครับ จังหวะต่อมาเอี้ยวตัวปั่นไปอาชาแลบแล้วซ้ำอีกทีนึงก็เข้าประตูไปครับแต่เป็น own goal เฉยเลยครับผม เป็นการทำเข้าประตูเองของคริสเตียนโรเมโรนะผมดูครับจังหวะแรกก็ติดบล็อกแล้วก็เคลียร์ไปได้นะผม จังหวะซ้ำนี่เหมือนจะไปฉลับโรเมโรนิดนึงก็เข้าประตูตัวเองก็เป็นช็อตฮาๆนะผมจังหวะต่อมาแทงขึ้นไปผมเป็นมอร์แกนกิฟไว้ กิฟไว้โอ้โหแต่หลบนิดเดียวแล้วหายแล้วก็หืมชิปเข้าประตูลูกนี้ครับ เอาเหนือแล้วผมโอ้โหสวยมากครับจังหวะต่อมาเอ็มบัปเป้โอ้โหหนีสองหนีสองแล้วปั่นเท้าขวาโอ้โหเหนือเหนือลูกนี้ ดูครับ จังหวะนี้โอ้โหช็อปหนึ่งทีแล้วก็โอ้โหหนีสองตัวเลยผมความเร็วเหลือๆแล้วก็ปั่นเท้าขวาตรงนี้ทีที่สี่สิบสามนะผมโหสวยงามมากครับจังหวะต่อมาโอซิลปั่นลูกนี้อ้าวเข้าประตูไปเลยครับโอ้โห เป็นฟรีคิกโหบนเส้นเลยนะผมเอาใครนั่งข้างสนามวะน่ะแต่ฟรีคิกบนเส้นนะครับลูกนี้แล้วก็บอลเข้าประตูไปเลยนะครับผม จังหวะต่อมาจับได้แล้วปึ๊บปั๊บโอ้โหหลอกมาได้กอนซาโลรามอสแตะหนีแตะหนีแล้วกดโอ้โห ดูแทบไม่ทันครับลูกนี้บอลพุ่งเสียบใต้คานโคตรเร็วว่าประตูก็เซฟไม่ไหว เดี๋ยวต่อมา นักเตะใหม่เชลซีมูดิกครับผมปั่นเท้าขวาลูกนี้บอลเช็ดคานแล้วก็เข้าประตูไปเลยอะ ดูครับ จังหวะนี้นะครับผมแล้วก็โอ้โหดึงมานะ แล้วแตะหนีไปนะผมลื่นไปเลยนะผมนักเตะแล้วก็ปั่นเท้าขวาลูกนี้โอ้โหบอลชนคานแล้วเข้าประตูครับผมประตูก็เซฟไม่ไหวอย่างนี้ บอลเด้งออกมาแล้วกดลูกนี้ฮาคิมซีเย็กครับเท้าขวาผม บอลตั้งออกไปจากเมสันเมาส์แล้วก็ยิงลูกนี้สวยงามมาก จังหวะต่อมาจอเฟลิกครับหนีโอ้โหหนีสวยมากหนีมาแล้วปั่นเท้าขวาลูกนี้เสียบเสาสองเข้าประตูครับที่เจ็ดสิบแปดนะผมลูกนี้ ปั่นคมมากครับลูกนี้จอเฟลิกนะ จังหวะต่อมา บอลมาหาบาโตนี่ยิงไปฉลับครับผมโอ้โหบอลเด้ง เปลี่ยนทางแล้วประตูก็ไปไม่ไหวครับจังหวะนี้ครับ ดูครั้งครับบอลเด้งออกไปบาโตนี่กระโดดเตะแล้วตรงนี้แล้วก็ถู แม่ฉลับมาอีกเสาที่ประตูไม่ได้อยู่นะจังหวะต่อมาเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้เลี้ยงเอ็มบัปเป้เลี้ยงแล้วยิงโอ้โห แม่ประตูมาเซฟทันด้วยใช้ขาซ้ายเซฟนะจังหวะนี้จังหวะต่อมาผมดีดส้นไปเอลิเก้โอ้โหหลุยเอลิเก้แตะเข้าเท้าขวาแล้วซัดลูกนี้บอลเสียบเสาเข้าประตูครับโอ้โหแอสซิสต์จากแฮร์รี่เคนครับดวบ ต่อบอลกันมาผมแล้วโอ้โหแฮร์รี่เคนตอกส้นไปหลุยเอลิเก้จับผมแล้วแตะหลบเท้าขวาเข้าเท้าขวาข้างถนัดนะผมแล้วก็ซัดลูกนี้บอลเสียบเสาเข้าประตู จังหวะต่อมาผมแตะแตะหนีหนีเลี้ยงหนีแล้วฉูช็อปหนึ่งทีแล้วหนีมาแล้วแต่ประตูยังมาเซฟทันนะลูกนี้โอ้โห เป็นเลเอานะผมจังหวะเมื่อกี้นะจังหวะต่อมาพลิกตัวแล้วซัดเลยโอ้โหเอนเนอร์วาเลนเซียกลับมาแล้วครับ หลังจากที่หายไปนานก่อนหน้านี้นี่มีช็อตว้าวสำหรับเขาเยอะมากนะผม เขาได้ช็อตว้าวไปเยอะมากผมโหไปคว่ำตรงนั้นนะชนกันแล้วจับบอลได้พลิกแล้วก้าวเดียวผมไม่มีไม่มีแต่งบอลครับ แล้วยิงทีเดียวเสียบใต้คานอย่างงามครับจังหวะต่อมาซัดลูกนี้สามเหลี่ยมครับโหตั้งมา จากจอร์แดนเมอร์เล่นะผมแล้วซาดิเล็กยิงเข้าไปครับจังหวะนี้ จังหวะต่อมาเปิดข้ามฟากมาแล้วซัดลูกนี้ประตูขาตาดูซานทาดิดครับซัดลูกนี้ อ๋อไม่ได้ข้ามฟากผมขออภัยนะ ชิปมาผมเบาๆเลยจากอินากิวิลเลียมแล้ววอลเล่ด้วยเท้าซ้ายของดูซานทาดิดประตูก็ไปคนละทิศคนละทางอะ จังหวะต่อมาจับแล้วซัดกลางสนามลูกนี้เจอนอยเออร์ไม่ไหวครับอือหือ นอยเออร์ครับไม่ไหวครับอย่างนี้ฮะโอ้โหออกมาไกลเหลือเกินครับจังหวะต่อมาลอยซานี่ปั่นฟรีคิกนิ่มๆครับเท้าซ้ายฮะ ไม่มีปัญหาครับโอ้โหคมกริบครับผม แล้วจังหวะต่อมายังไงครับจับได้เปิดเข้าในมาแล้ววอลเล่เน้นๆหาเล่นหืม ดูว่าประตูปัดบอลชนคานออกหลังไปผมหนีดีกามาดีใจแล้วผม ตรงนี้ถือว่าเซฟระยะประชิดมากครับผมจังหวะต่อมาเบิ้ลออกไปครับผมแล้วดิมาเรียโอ้โหล็อกหายแล้วแตะนี้ด้วยความเร็วมากกว่าแล้วปั่นนิ่มๆครับลูกนี้โดนในแรงครับ จากชัวเมนี่ผมเบิ้ลไปนะแล้วดูครับ มีดิมาเรียผมโอ้โหแตะหลบหายแล้ว speed ดูครับหายหมดเลยครับผม ปั่นเท้าซ้ายเน้นๆลูกนี้ก็คมกริบครับผมจังหวะต่อมาเซฟได้แล้วเคลียร์ออกไปจับแล้วซัดอีกทีก็ยังเซฟครับผมโอ้โห มูลเลอร์ซ้ำจังหวะสองเซฟครับ ก็โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับช่อง Bannasorn CH ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ